ทริปหน้าจะไปไหนดีคะ
ทริปหน้าเรามีโปรเจกต์เยอะครับ อย่างทริปแรก
มีอะไรมั่ง
เราจะมีก็คือทุ่งดอกทานตะวันที่ไม่เหมือนของการรถไฟ
ไม่เหมือนกันยังไง
ของการรถไฟเขาไปดูบนเขื่อนป่าสัก
แล้วของเรา
เราจะไปดูที่เขื่อนลำตะคอง
โอเค
นะครับดูที่มวกเหล็กเท่านั้นไม่พอครับ
โอเคแล้วยังไงคะ
ทริปนี้เราทานข้าวกล่อง
แล้วทริปหน้า
เป็นข้าวกล่องจิตมาศอย่างหรูทริปหน้าเราไปทานสเต็กกันนะครับไปทานสเต็กกันครับ ชื่อว่าชวนการเหมารถไฟไปนั่งเล่นตอนที่ 7 จัดมา
ตอนที่7แล้วและ
7 ครั้งแล้วนะเนี่ย
ตอนที่7นี่คือคุณหมีบอกว่าจะไปลำตะคองไปดูดอกทานตะวันและทานสเต็กแล้วทริปต่อจากนั้นนะคะ
ใช่ อยากรู้ชื่อไหม
อยากรู้อยากรู้
Sunflower Express Return
Sunflower Express Return อ๋อ
เพราะว่าเราเคยมี Sunflower Express แล้วเป็นรถไฟธรรมดาชั้น 3
แต่คราวนี้เราจะเป็นรถอย่างนี้
อย่างนั้นเลย
2โบกี้หรือ3 โบกี้
2โบกี้เลยนะครับ เราจะจัดครั้งแรกก็คือ week สุดท้ายของเดือนตุลาคม
week สุดท้ายของเดือนตุลาอ๋อพอดีดอกทานตะวันบานแล้วเรียบร้อยค่ะ
ธันวาคมมาแล้ว แล้วก็ week ที่ 2 และ week ที่
week ที่ 2
4 ของเดือน
เราคาดว่า
พฤศจิกายน
เราจะเต็มทุก week ไหมคะ
ก็เต็มก็ดีนะ <laughs> ไม่เต็มก็ไปอ่ะ
<laughs> แล้ว
มีอะไรเปล่าอ่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดนอกจากทานตะวันแล้วในเดือนตุลาและพฤศจิกายนแล้ว คุณหมีจะจัดไปที่ไหนคะ
หลังจากธันวาอ้อเอาที่ใกล้ๆก่อน
อาทิตย์ใกล้ๆคือ
เราจะไปต่างประเทศกันบ้าง
ค่ะ
ผมมีอีกโครงการหนึ่งชื่อว่าชวนกันบินลัดฟ้าพานั่งรถไฟเล่น
ไปไหนคะ ที่
ญี่ปุ่นดิ
ชินคันเซ็นแลกกระเป๋าไปเลย
ใช่ วันที่ 6ถึง 10 กันยายน
วันที่เท่าไหร่คะ 6 ถึง 10 กันยายนเราจะบินลัดฟ้าโดยสายการบินอะไร
เวียดนามแอร์ไลน์
เราก็จะไปลงที่
นาริตะ
นาริตะนะคะลากกระเป๋าขึ้นรถไฟ
แล้วก็ ต้องบอกอย่างนี้ถ้าไป 3 วันเนี่ย
ค่ะ
นอน 3 คืนเขาก็จะไปกันฟูจี แล้วก็มานอนในโตเกียว
และเราจะไปไหน
ของเราไปฟูจีด้วย
ไปฟูจิด้วย
ไปฮาโกเน่แบบเต็ม max
ฮาโกเน่ที่ไปล่องทะเลสาบฮาโกเน่
ล่องทะเลสาบด้วยนั่งรถไฟขึ้นเขาไปดูสวนดอกไม้ทุกอย่างครบ
ทุกอย่างครบโอ้โห
แล้วก็นั่งกระเช้าขึ้นภูเขาด้วย ที่สำคัญครับเราจะไปอาบออนเซ็นแบบ
คือ
daytime
อาบออนเซ็นแบบ daytime แก้ผ้าอาบน้ำเลยเหรอ
คุณออย คุณออยเคยอาบแต่แบบเข้าไปในห้องใช่ป่ะ
ใช่ใช่ไปในห้องอ่ะ
คราวนี้เราจะเข้าไปแบบกลางแจ้ง
จริงว่า
มองท่ามกลางธรรมชาติที่อาตามิออนเซ็น
อาจจะมีออนเซ็นเรามองธรรมชาติแล้วเราจะมองกันเองได้ไหม
จะดีเหรอ จะดีเหรอออย
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะก็แนะนำค่ะไม่ว่าจะเป็นทริปดอกทานตะวันก็ดีนะคะหรือว่าทริปไปญี่ปุ่นของเราก็ดีนะคะเพราะว่าทริปญี่ปุ่นเนี่ยนะคะออยลี่เห็นตารางแล้วมันแตกต่างกับการที่เราไปรถทัวร์นะคะเพราะว่าเรานั่งชินคันเซ็นไปถึงจุดใครจะเชื่อว่าชินคันเซ็นจะพาเราไปฟูจิ
ใช่ ใช่ คุณออย เอางี้นั่งรถทัวร์ไปโอซาก้าเช้าเย็นกลับได้ไหม
ว่า ไม่ได้ค่ะ
ชินคันเซ็นทำได้
ถูกต้องเพราะมันเร็วมากนะคะ
3 ชั่วโมงถึงแล้ว
3 ชั่วโมงถึงโอซาก้าแล้วก็กลับมานอนในโอซาก้าได้สบาย
ใช่ คือต้องบอกว่าเราเที่ยวแบบอิสระไง
ใช่ค่ะ
แจกจะไปเร็วพาสเราจะไปไหนเราก็ไป
เราก็ไป
ใช่ เที่ยวอิสระเลย
แต่ว่าห้ามหายนะ
หายก็กลับซื้อตัวกลับเอง
หายก็กลับหายก็ซื้อเรากลับใหม่นะคะหวังว่า
ตัวกลับเอง 02 เอาบอกเบอร์โทรก่อน
เบอร์โทรค่ะ
สำหรับเที่ยวญี่ปุ่น 02
ค่ะเบอร์แก
เบอร์อะไรวะ 792 9299
792 792 9299 นะคะ
คุยกับน้องเน็ตและน้องเจี๊ยบ
นะคะ อันนั้นคือสำหรับทริปญี่ปุ่นนะคะ
จากญี่ปุ่นครับ
สำหรับทริปดอกทานตะวัน
พี่หมอทันตะวันครับ www.railwaytrip.com ครับ
ค่ะ ตุลาและพฤศจิกายนนี้เจอกันนะคะ
แล้วก็ยังมีอีก
อะไรอีกอะ
ยังไม่จบฉันถ่ายเยอะ
อู้ขายอะไรมั้งเนี่ย
เดือนธันวา
ธันวา
หลวงพระบาง
หลวงพระบาง โอ้โห
เราจะนั่งรถไฟหนึ่งขาบินกลับอีกหนึ่งขา
โอเค ตอนนี้ต้องเก็บเงินทั้ง3ทริปนี้เท่าไหร่แล้วคะเบ็ดเสร็จประมาณ
200,000อะ
<laughs>
ไม่ใช่ทุกท่านนะผมเลยแหละ
นะคะ ก็จริงๆแล้วทานตะวันก็ราคาปกติเนาะ
ทันตะวันน่าจะอยู่ประมาณ 1,999 บาท
นะคะ แต่ถ้าญี่ปุ่นนี้อยู่ที่
ญี่ปุ่นอยู่ที่ 43,999 บาท
หลวงพระบางอยู่ประมาณ
หลวงพระบางอยู่ที่ประมาณ 15,999 บาท
ซื้อ3ทริปครบมีส่วนลดไหมคะ
มีส่วนลดบาทหนึ่ง
โอเค <laughs> นะคะ
เหลือ 3,998 บาท
ค่ะ ถ้ายังไงก็ติดต่อไปกันนะหมีนะคะ railwaytrip.com นะคะสำหรับ
ครับเข้าไปใน Facebook นะครับ ที่ www.facebook.com/railwaytrip ครับ
Railway-Trip ค่ะ
มาเป็นแฟนเพจเราเยอะๆ
ค่ะ ตอนนี้ไปเถอะ
ไปเถอะไปรถไฟพร้อมจะเดินทางแล้ว
นะแล้วขวางเข้ามาแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณพี่หมีนะคะ
บ๊ายบายคร
ขอับคุณค่ะ
บ